สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ปราจีนบุรีนะฮะ ริมแม่น้ำบางปะกงนะฮะ ก็เป็นหน้างานอีกหนึ่งหน้างานของผมนะครับ วันนี้ก็ กดเข็มไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับหน้างานวันนี้ก็เรามาขุดนะฮะ ขุดนำทางเพื่อที่จะ เสียบแผ่นนะครับ สำหรับหน้างานนี้นะครับ ข้างหน้าที่เป็นแม่น้ำบางปะกงนะฮะ หน้างานอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ แล้วก็สำหรับหน้างานนี้เป็นอะไรเป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งทนทาน over spec นะฮะ เพราะว่าเราทำแบบ over spec ให้ลูกค้า สเปคก็คือ <coughs> เสียบแผ่นทั้งหมด แปด แผ่นนะฮะ ก็ แปด แผ่นก็ประมาณ สองเมตรแปดสิบ นะครับ แล้วก็คานขนาด เจ็ดสิบคูณสามสิบ นะฮะ เข็มเนี่ยเราใช้เข็ม ไอ ยี่สิบหก นะ เข็ม ไอ ยี่สิบหก ยาว สิบ เมตรนะครับ แล้วก็สเตย์เนี่ยกดให้ทุก สอง เมตร เป็น ไอ ยี่สิบหก ยาว แปด เมตรนะครับ แล้วที่สำคัญคือในเข็ม ไอ ยี่สิบหก ของแผงหน้าเขื่อนเนี่ยนะ เท่าที่เห็นเนี่ยนะ เนี่ยจะลงให้ทุก หนึ่ง เมตรนะฮะ นะเนี่ยลงให้ทุก หนึ่ง เมตรนะ เราหักเข้ามาในนี้นะครับ ลงให้ทุก หนึ่ง เมตร เห็นไหม ไอ ยี่สิบหก นะฮะ แล้วก็ในเข็ม ไอ ยี่สิบหก ยาว สิบ เมตร ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราเสริมเหล็กนะฮะ เสริมเหล็กโดเวล เต็มเส้นเลยนะ เต็มทั้งเส้นเลยนะ สิบ เมตร นะ อีก หก เส้นนะฮะ เสริมเหล็กให้ขนาดนี้นะ คือทั้งเส้นเลย แล้วก็เข็ม ไอ ยี่สิบหก ด้วยนะฮะ เสริมเหล็กนะครับ ทั้งเส้นเหมือนกัน นะครับ แข็งแรงแบบ over over กันไปเลยนะ นะครับ ก็ เราลงทุกระยะ หนึ่ง เมตรนะอย่างที่เห็น นี่นะฮะ นะ ตอนนี้เราขุดดินไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงแผ่นนะฮะ ทั้งหมด แปด แผ่นนะ เราลงไปขนาดนี้นะ ก็เป็นดินเหนียวที่เห็นนะ นะ แล้วนี่ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเข็ม ไอ ยี่สิบหก ยาว สิบ เมตรนะ เสริมเหล็กทั้งเส้นนะครับ หก เส้น นะครับ แล้วก็สเตย์นะ อย่างที่เห็นนี่ ทุกระยะ สอง เมตรนะฮะ สเตย์ทุกระยะ สอง เมตร นะส่วนขนาดคานเนี่ยนะครับที่บอกไปเนี่ยครับเจ็ดสิบคูณสามสิบนะฮะคานนี้ใช้เข็ม ไอ สิบหก แปดเส้นเลยนะคานนี้แบบ แน่นปึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้สเปค เต็มที่แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูในขั้นตอนอื่นๆต่อไปแล้วกัน นะว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นหน้างานริมแม่น้ำบางปะกงของพวกผม นะ ยาวประมาณรวมเนี่ยด้วยยาวประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ครับ บรรยากาศน่าตกปลามากเลยนะ อ่านี่นะฮะ ครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีที่ดินอยู่ริมน้ำ นะมีบ้านอยู่ริมน้ำที่กำลังจะสร้างบ้านนะฮะก็ติดต่อทีมงานผมได้นะฮะอย่างนี้นะฮะแม่น้ำบางปะกงนะ เดี๋ยวลองดูตอนจบเสร็จอีกทีนะฮะก็ใครสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ